เรียนคุณครูประจำวิชาวันนี้กระผมนายจารุกิจคำหงษาจะมาแสดงวิธีทำการหาค่าเฉลี่ยเรขาคณิตมีดังนี้
เรือบินหนึ่งลำหนึ่ง
วิธีทำ โจทย์
เดินทาง
เรือบินลำหนึ่ง เดินทางได้ระยะ ดี หนึ่ง ดี สอง และ ดี สาม ไมล์ ด้วยอัตราเร็ว
หาทาง อัตราเร็ว
วี หนึ่ง วี สอง และ วี สาม ไมล์ต่อชั่วโมง ตามลำดับ จงแสดงว่าอัตราเร็วเฉลี่ย
มันมีคนหาเนาะ
วี เท่ากับ
ดีเร็วผมดีเร็ว
ดีหนึ่ง บวก ดี สอง บวก ดี สาม ไมล์ต่อชั่วโมง ดี หนึ่ง ส่วน วี หนึ่ง บวก ดี สอง ส่วน วี สอง บวก ดี สาม ส่วน วี สาม
กูเอาอีกแล้วมึงนี่นะ
และถ้า ดี หนึ่ง เท่ากับ สองพันห้าร้อย ดี สอง เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ดี สาม เท่ากับ ห้าร้อย
นี่มัน นี่
วี หนึ่ง เท่ากับ ห้าร้อย วีสองเท่ากับ
อ่ะไม่ดู
สี่ร้อย วี สาม เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ จงหา วี แทนค่า วี
ดูเอาข้างล่าง
เท่ากับ สองพันห้าร้อย
เออดี
บวก หนึ่งพันสองร้อย บวก ห้าร้อย สองพันห้าร้อย ส่วน ห้าร้อย บวก หนึ่งพันสองร้อย
เนียนส่วนละเนียน
ส่วนสี่ร้อย บวก ห้าร้อย ส่วน สองร้อยห้าสิบ
กูเห็ดหมวสวยเบิร์เลยมึงนี่
มัวส่วนอหย่างมา
ดังนั้น วี เท่ากับ สองพันห้าร้อย
ส่วนกับบ่เขียนส่วนให้กู
กะบ่ฮู้ส่วน
ส่วน ห้า
ถ้ากูกับบ่เฮ็ดบ่ได้เด้อธิบายบ่ได้ต้องได้เฮ็ดใหม่ได้บัดนี้มึงบ่เฮ็ดส่วนนี่
บวก หนึ่งพันสองร้อย
ก็ค่อยเขียนนำก้นก็สิเขียนอยู่
ส่วนสาม บวก ห้าร้อย ส่วน สอง
อ่าสิฮ้อนนี่แล้วก็
วี เท่ากับ ห้าร้อย บวก สี่ร้อย บวก สองร้อยห้าสิบ ดังนั้นคำตอบคือ วี เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
เขียนส่วนตัวไหนเนี่ย
ปล่อยเอา
ดังนั้น วี จึงเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ข้าพเจ้าขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ